อนร้อนค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เจอกันยามเย็นค่ะ ถ้าเช้าเช้าร้อนออกไม่ได้ค่ะ อ่ะ ดูรถรุ่นโบราณไปแล้วกันนะคะ พี่ร้อนไหม พี่ร้อนใช่ไหม อ่ะ มาปิดประตู ร้อนไปไม่ได้ แดดไม่ได้นะ พรุ่งนี้ไม่มากันรู้ ปิดนะ ร้อนนะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อาภาคา รุณานาม โอ้โห ชื่อยาวมากๆค่ะ สบายดีค่ะ ใครเอ่ย pia nuch จำชื่อไม่ได้หรอกอ่ะ ชื่อยาวจังเลย อาภาคา อาภาคา ขอบคุณนะคะ ที่มาเยี่ยมเยียนค่ะ ขอบคุณค่ะ ถูกต้องค่ะ <chuckles> ร้อนมากค่ะ เนี่ยขนาดวันนี้นะคะ ตอนนี้กำ เอ่อ ตอนนี้ทุ่มสี่สิบห้านะคะ สี่สิบสอง องศาค่ะ โอ้โห นี่ถ้าหันมาดู pia nuch นะ pia nuch ทั้งใส่หมวก ใส่เสื้อแขนบัง ใส่ถุงเท้ารองเท้าเลยค่ะ ไม่งั้นออกมาไม่ได้ค่ะ นี่แค่จะสองทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ สี่สิบสอง องศาค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาเยี่ยมเยียนค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ อภาคา รุณานาม ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ร้อนร้อนค่ะ แต่ว่า เอ่ อ อาทิตย์หน้านี้ก็มีฝนแล้ว ก็อากาศก็น่าจะดีขึ้นค่ะ ก็จะเหลือประมาณสัก สามสิบห้า ถ้า สามสิบ กว่าแถวนี้ก็โอเคไม่ร้อนแล้วค่ะ สบายๆค่ะ สามสิบห้า แต่ถ้าขึ้น สามสิบแปด สี่สิบ เหมือนวันนี้ วันนี้ สี่สิบสอง ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะน้องนิว แม่หมูอินดี้เอง อ๋อ ขอบคุณค่ะน้องนิว โอ้ จำไม่ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วก็ค่อยออกมา <chuckles> ค่อยออกมาได้หน่อยค่ะ ก็เลย อืม เปลี่ยนมุมไลฟ์มั่งดีกว่า เพราะว่านั่งรอตัวจิงโจ้แล้วจิงโจ้ไม่มาว่าจะไลฟ์จิงโจ้ให้ดู สงสัยจิงโจ้ร้อนไม่ออกจากป่า ก็เลยไม่ได้เห็นจิงโจ้ค่ะ <chuckles> จิงโจ้ไม่มาค่ะ <chuckles> เลยไม่ได้ไลฟ์จิงโจ้ค่ะ อ่ะ ชมรถโบราณไปก่อน ขอบคุณนะคะน้องนิว ตามสบายเลยนะคะ มนุษย์ไลฟ์แค่ สิบ นาทีค่ะ วันละ สิบ นาที พอได้มีเพื่อนคุยไม่ได้เหงาค่ะ อ๋อเหรอคะ อ๋อวันหยุด อ๋อค่อยชั่วนะ ไม่ต้องทำงานดีแล้วค่ะ พักผ่อน พักผ่อน ไม่ต้องทำงานค่ะ ส่วนป้านุชน่ะ retire แล้ว ก็ไม่ต้อง <chuckles> แต่มันเหงา ถึงจะ retire แล้วไม่ได้ทำอะไรก็เหงานะ ถ้าอยู่ที่เนี่ย ถ้าไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็ยังดีได้เล่น เอ่อ ได้ดูแต่มือถือ จนตาจะ ตาจะ เฮ้ย อะไรอะ ตาจะมองไม่เห็นแล้วค่ะ ดูแต่มือถือ เพราะไม่ได้ทำอะไร จะไปแต่ ไม่รู้จะทำอะไร อะไรดีกว่า ได้เพื่อนคุยค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูนี่ค่ะ อ้าว นั่นไง ใส่ เอ้า ใส่นกแก้วมากิน มากิน เอ่อ มากิน เขาเรียกเม็ดอะไรก็ไม่รู้ มันมีดอกไม้อยู่ตรงนั้นค่ะ พอเย็นๆมาเนี่ยจะมีนกแก้วมา ต้นนั้นนะคะ เห็นไหม เห็นนกไหม นั่นค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ กระจุกกระจิกอยู่นั่นแหละค่ะ น่าจะเป็นนกแก้วนะ ใช่ ถูกต้องเลย ใช่เลยน้องนิว อยู่เนี่ย อยู่กัน สอง คนตายาย อันนั้นไงเห็นนกไหมคะ นก นกแก้วเขามากิน เอ่อ กินดอกไม้อยู่บนโต๊ะ เย็น ๆ เขาจะมาแล้วค่ะ ใช่ อยู่กัน สอง คนตายาย แล้วก็มีหมา หนึ่ง ตัว เพราะที่นี่อะเนาะ ที่นี่ก็อยู่ห่าง ๆ กันน่ะบ้านพี่อะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเมือง ถ้าอยู่ในเมืองมันติดกัน แต่ว่าฝรั่งก็ไม่รู้จักกันหรอกค่ะ อืม อยู่ข้าง ๆ กันเนี่ย เนี่ย ข้างบ้านพี่เนี่ย ยังไม่เคยเจอกันเลย เจอกันก็แค่ Say Hello แล้วก็แล้ว ไม่เหมือนคนไทย ไม่เหมือนถ้าเราอยู่เนี่ย ว่าเรายังได้เดินไปคุยบ้านนั้นบ้านนี้ อยู่นี่ไม่ได้ไปคุยบ้านไหนอะค่ะ ไปชอปปิงแล้วก็กลับเข้าบ้านเหมือนเดิม <chuckles> ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยจะ นะ คนในเมืองฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยจะสังสรรค์กับเราหรอก คนไทยก็น้อย ไม่เหมือนค่ะ เอ่อ สังคมที่นี่นะ ก็คงจะเหมือนสังคมกรุงเทพมั้ง ไม่ค่อยรู้จักกันข้างบ้าน แค่เห็นหน้ากัน Say Hello กันก็โอเคแล้ว ใช่ บ้านเรามีอะไร เอ่อ ได้แบ่งปันกัน ใช่ ถูกต้อง แต่ว่า ถ้าอยู่ใน ม ในเมืองอะ ถ้าสมัยก่อนที่พี่อยู่ซิดนีย์อะนะน้องนิว ไม่รู้จักกันเลยข้างบ้านน่ะ สอง ฝ อ่า แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฟิลิปปินส์ก็ยังโอเคเนาะ มัน คือจะลักษณะคล้าย ๆ คนไทยก็ยังได้แบ่งนั่นแบ่งนี่กัน แต่ แต่พอย้ายออกมาอยู่นอกเมือง อืม ก็ดีนะพี่ว่ามาอยู่นอกเมืองเขายังมีพริกมีอะไร เอ่อ พี่จะเปิด พี่จะเปิดร้านอาหารตอนหน้าหนาว ใช่ไหม เพราะมีคนมาเที่ยว คือเขาก็จะเอาพริกมาให้ เอาใบโหระพา เอา เอ่อ ใบมะกรูดอะไรนะ มาให้นะ คนข้างนอกนี่ดีกว่า เขายังมีความโอบอ้อมอารีคล้าย ๆ กับคนบ้านเราอยู่เนี่ย ชนบทที่เนี่ยยังดีกว่าค่ะ ดีกว่าถ้าอยู่ในเมืองนะไม่รู้จักกันเลย ข้าง ๆ ยังไม่มอง เดินมา เดินเห็นเรายังไม่มองเราเลยค่ะ เขาเห็นเราเป็นคนเอเชียไง เขาจะไม่ค่อยสนใจเท่าไร ยิ่งตองช่วง ช่วงโควิดนะ โอ้โฮ คนเอเชียที่นี่อยู่ยากเลยค่ะ เพราะเขาคิดว่า เราเนี่ยเอา คนจีนเหรอ ถ้าคนจีนน่ะเขาไม่ ถ้าคนจีนนะเขาไม่สนใจเลยค่ะ อืม ก็ยัง ก็ยังดียังอยู่เมืองไทยใช่ไหม พี่ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย พี่ก็อยู่ สอง คนตายาย ลูกไม่มี ไม่มีลูก อยู่กัน สอง คนตายายค่ะ ก็บอกแล้วไงสมบัติใช้ให้หมดเลย ไม่เหลือให้ใครหรอก <chuckles> มีเท่าไรเที่ยวให้หมด <chuckles> บอกลุงเปียอยู่ เที่ยวอย่างเดียวค่ะ เที่ยวให้หมด เพราะเราไม่มีใครมารับมรดกกับเรา กิกกี้ไปทำอะไรตรงนั้นลูก ฮะ ว้าย ไม่อายเหรอน่ะ ยายกำลังตั้งกล้องอะไปฉี่อยู่นั่นน่ะ นี่ไงลูกสาวป้านุชน่ะมีอยู่ตัวเดียวนี่แหละค่ะ โอเคนะคะน้องนิว ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ พี่จะไปทำอาหารเย็นแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะนิว ขอให้มีความสุขนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันแล้วจะเจอกันที่กรุงเทพนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ